สวัสดีค่ะ Horo with Sis กลับมาพบกับทุกท่านแล้วนะจ๊ะ ทักทายกันเหมือนเดิมตลอดเลย เบื่อหรือยัง อ่ะ รอบนี้เป็นดวงรายสัปดาห์นะ อ่ะ ของคนเกิดวันเสาร์ จะกินระยะเวลาตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง สิบเอ็ด ธันวาคม งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันดีกว่าว่าคนเกิดวันเสาร์สัปดาห์เนี้ย จะเป็นไงกันบ้าง โอเค ขอสับไพ่ก่อนนะจ๊ะ ตัดไพ่สับไพ่ก่อนนิดนึง คนเกิดวันเสาร์นะ อธิษฐานตอนนี้ก็ได้นะ โอเค คนเกิดวันเสาร์ จะมีโชคมีลาภกับเขาบ้างไหม หรือจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นไหมสัปดาห์นี้ โอเค เราเริ่มที่เรื่องงานกันก่อนเนาะ เอาเรื่องงานก่อนเลยจ้า เรื่องงาน คนเกิดวันเสาร์เรื่องงานเป็นไงบ้าง อ่ะ คนเกิดวันเสาร์บอกเลยนะว่าเหนื่อยหน่อยนะ ช่วงต้นสัปดาห์กลางสัปดาห์เนี่ย ค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องงานนิดนึง บางคนอาจจะมีไอเดียอะไรดีๆเยอะเลยนะ หรือว่าอยากจะทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเรื่องงานเนี่ย แต่คราวเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้ดั่งใจ บางคนเหมือนกับต้องเก็บความสามารถหรือเก็บไอเดีย เก็บ เก็บโปรเจกต์อะไรของตัวเองเอาไว้ ยังไม่สามารถทำได้หรือว่านำเสนอให้กับใครได้ หรือยัง เหมือนกับอยู่ในรูปแบบของความคิดยังไม่สามารถที่จะเอาออกมาเป็นรูปธรรมให้คนเขาเห็นได้ หรือบางคนอาจจะคิดเกี่ยวกับเรื่องสินคงสินค้า อยากจะเอาอันนั้นออกมาขาย อันนี้ออกมาทำ แล้วมันยังทำไม่ได้ มันติดขัดอะไรบางอย่างอยู่ อาจจะด้วยเรื่องเงิน หรือว่าด้วยการเงินลงทุน หรือเรื่องอะไรก็ตามแต่ หรือว่ายังไม่ได้รับการอนุมัติ คือโดนชะงัก โดนชะลอไว้ก่อน มันเลยยังไม่ค่อย ยังไม่ค่อยโฟลว์เท่าไหร่เรื่องงานช่วงต้นสัปดาห์ กลางสัปดาห์ก็รู้สึกว่ายังเป็นกังวล น่าจะกังวลเรื่องเดิมๆจาก ไอ้ช่วงต้นสัปดาห์หรือเปล่า ไม่แน่เหมือนกัน อาจจะกังวลไอ้เรื่องนั้นอยู่ คิดไม่ตก ไม่รู้จะทำยังไง เครียด กลุ้มอกกลุ้มใจในเรื่องการงานพอสมควร หนักอกหนักใจ เหมือนโดนแขวนห้อยเอาไว้อย่างนี้ ลงก็ไม่ได้ ไปไหนก็ไม่ได้ ทำไงก็ไม่ได้ ออกไปก็ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง อืม แต่ด้วยความไพ่รายสัปดาห์เนาะ มันแค่แป๊บเดียว เดี๋ยวสถานการณ์แบบเนี้ยมันจะคลี่คลายและ พอจากหน้าไพ่เนี่ย พอปลายสัปดาห์หนึ่งถ้วยความสำเร็จมา อะไรที่คิดไว้เนี่ย ท่าทางจะได้รับการอนุมัติและ อะไรที่อยากจะทำ หรืออะไรที่เคยติดขัดเรื่องงานเนี่ย เออ มันน่าจะหายละ มันน่าจะดีขึ้น น่าจะได้รับการสนับสนุนที่ดีขึ้น หรือได้ทำอะไรตามที่ตั้งใจไว้และในเรื่องงานนะ ได้หนึ่งถ้วยสวยมาก แสดงว่าการงานปลายสัปดาห์คือดี ไม่ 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 ไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วพอปลายสัปดาห์ดูเหมือนว่าปัญหาจะ จบสิ้นเรียบร้อย ปัญหาที่เจอมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์จบ ภายในปลายสัปดาห์นี้เลยจ้ะ โอเค เรื่องงานผ่านเนาะ คนเกิดวันเสาร์ ต่อไปเราไปดูการเงินกันดีกว่าว่าการเงินเนี่ยจะโอเคไหม จะคล้ายๆกับเรื่องการงานหรือเปล่า โอ้โห การเงิน <laughs> การเงิน งาน งานการเงิน โอ้ พอเปิดมาอีกใบหนึ่ง ไม้เท้า โอ้ ตายตายตาย อ่ะ บอกเลยนะ การเงินหยุดชะงักอย่างมาก การเงินคนเกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้ไม่ค่อยดีเลย แต่ก็ยังโอเค ช่วง ช่วงกลางๆสัปดาห์เนี่ย ยังพอ ยังพอมีคนช่วยอยู่ เออ อาจจะเป็นคุณแม่ คุณย่า คุณยาย คุณป้า แบบว่าเป็นผู้หญิงที่อายุเยอะกว่านะ หรืออาจจะเป็นคนรู้จักคนที่คุณสนิทด้วยเนี่ย ให้การช่วยเหลือเรื่องการเงินอยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้ช่วยแบบ ได้เต็มที่นักนะ ก็ช่วยได้ ใน จำนวนหนึ่งหรือระยะหนึ่งเท่านั้น เพราะว่าดูเหมือนว่าคุณจะเจอปัญหาเรื่องการเงินค่อนข้างหนักมากในสัปดาห์นี้ มันมีภาระรายจงรายจ่ายอะไรเนี่ยเยอะแยะมั้งแต่ต้นสัปดาห์เยอะแยะไปหมดเลย เหมือนกับว่า หมุนไม่ทันชักหน้าไม่ถึงหลัง แล้วก็พอช่วงปลายๆสัปดาห์เนี่ยภาระรุมมากบางคนเสียเงินเสียทองเพราะอาการป่วยไข้ของตัวเองหรือของคนรอบข้างเลยหรือเปล่าไม่รู้ แล้วเหมือนกับไม่เท่าไหร่ บางคนถ้าเป็นหนี้เป็นสินก็อาจจะโดนตามทวงอีกต่างหาก เออ มีแต่ปัญหาเรื่องการเงินหนักมาก แม้จะว่ามีคนคอยช่วยเหลืออยู่บ้าง แต่การช่วยเหลือนั้นก็ไม่สามารถที่จะแบบครอบคลุมได้ทั้งหมด ในเรื่องการเงินของคุณ แล้วคุณเองเอาจริงก็รู้สึกแบบ อึดอัดใจเกรงใจ มากๆอยู่ด้วยแหละ จะให้ใครมาช่วยมากมายขนาดนี้คือไม่ไหว แอบเปิดเพิ่มอีกสักใบสิ อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันต้องให้ผ่านสัปดาห์นี้ไปให้ได้ก่อน พอช่วงสัปดาห์ถัดไปอีกเนี่ย ไพ่แนะนำว่า ถ้าหากคุณ มีเหมือนกับเขาเรียกว่ามีความเด็ดเดี่ยว มีความกล้าอะไรบางอย่างขึ้นมาเนี่ย ปัญหาเนี้ยมันจะจบลง กล้าที่จะตัดภาระบางอย่าง บางคนมีเนี่ย เอาภาระคนอื่นมาไว้กับตัวเองนะ เก้าไม้เท้า เจ็ดไม้เท้าเนี่ย หรือพอ พอเหมือนกับเป็นคน แบกเรื่องการเงิน ของครอบครัวของคนอื่นเนี่ย แล้วเหมือนกับคุณไม่ได้แบ่งเบา ไปให้คนอื่นช่วยอะไรเงี้ย มันมาหนักที่คุณเนี่ย พอเจ็ดไม้เท้ามา ใครมีปัญหาอะไรนะ เรื่องเงินนะ วิ่งมาหาคุณก่อนเลย เออ คุณก็แบบเตี้ยอุ้มคอมป่ะ ก็ไม่ใช่ว่าจะแบบเงินถุงเงินถังมายงมายืมมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ กลายเป็นว่าคุณช่วย ช่วยคนที่คุณรักหรือช่วยครอบครัวของคุณ หรือช่วยเพื่อนของคุณ แต่กลายเป็นว่าคุณ เป็นหนี้ กลายเป็นว่าคุณเป็นคนค้ำประกัน แล้วคนโดนทวงกลายเป็นตัวคุณ ไพ่เลยขึ้นพระราชาถือดาบมาให้ อันไหนตัดได้ตัดนะ อ่ะ แล้วก็บอกเลยใครมีเพื่อนประเภทที่แบบ ตอนมีความสุขแม่งหายหัว ตอนมีความทุกข์วิ่งมาหาเนี่ย เวลาเดือดร้อนเรื่องอะไรวิ่งมาหา พอมีมีความสุขไม่เคยชวนเรา ไม่เคยบอกเรา ไปแม่งมีความสุขอยู่คนเดียว ไม่เคยมา ไม่นึกถึงเรา อีคนประเภทนั้นตัดไปเลยนะ ตัดทิ้งแม่ง ไพ่ขึ้นมาแบบตัดไปเลย ตัดไปเลยปัญหาภาระทุกอย่างที่มีมาจากมันก็จะได้โดนตัดทิ้งไปด้วยนะ อ่า โอเค ไพ่บอกว่าเด็ดเดี่ยวนะ อะไรตัดได้ที่ควรตัดก็ตัดทิ้งมันซะ แต่ถ้าหากอันไหนตัดไม่ได้ อย่างเช่น ถ้าหากเป็นลูกของตัวเองเนี่ย เป็นพ่อเป็นแม่ อ่ะ อันนี้ก็ยังต้องแบก แบกภาระกันต่อไป แต่คุณก็ต้องพิจารณาดีๆว่า ในรายละเอียดยิบย่อย มันจะต้องมีเรื่องที่คุณสามารถ โอเค อันนี้ช่วยได้ อันนี้ไปช่วยตัวเอง ไปพึ่งพาตัวเองไป ฉันไม่ช่วย ฉันช่วยไม่ได้ คุณต้องดูดีๆนะ อืม ต้องพิจารณาดีๆ แล้วก็ต้องทำใจ เนี่ย แบบเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว เที่ยงตรงไว้นิดนึง ให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามความเหมาะสม แล้วคุณไม่เดือดร้อนเกินไป นี่เรื่องเงินผ่านเนาะ ต่อไปเรามาดูเรื่องความรักกัน อุ๊ย แต่ความ อุ๊ย ความรักสวย กลายเป็นความรักนี่แบบว่าสวนทางกับเรื่องอื่นเลยค่ะ ช่วงนี้คนเกิดวันเสาร์พูดเลยนะ ถ้าโสดอยู่ก็ช่วงนี้เนื้อหอมอะ คือมีคนมาให้ความสนใจค่อนข้างเยอะ แต่ถามว่าคุณสนใจกลับไหม ไม่ ไม่ค่อย ท่าทางจะไม่ค่อย รู้สึกแค่ว่าเออก็ดีเหมือนกัน เออ มีคนมาสนใจ มีคนให้ ให้ความ ให้ความ ให้ความอยากจะดูแล อยากจะเทคแคร์อะไรอย่างเงี้ย เออ โดยเฉพาะถ้าหากคุณเป็นผู้หญิงนะ ช่วงนี้จะมี มีหนุ่มๆ หนุ่มเล็ก หนุ่มใหญ่ คนนั้นคนนี้ เข้ามาให้ความสนใจเยอะแยะไปหมดเลย ตั้งแต่กลางสัปดาห์จนถึงปลายสัปดาห์เลยนะ ช่วงต้นสัปดาห์ยังไม่เท่าไหร่ ยังไม่ชัด แต่กลางสัปดาห์ไปปลายสัปดาห์นี่ โอ๊ย เสน่ห์แรงเนาะ เออ คนให้ความสนใจเยอะ แต่ถ้าหากคุณเป็นผู้ชาย ก็อาจจะเป็นฝ่ายไปเจอคนที่ถูกใจ อ่า เป็นไปได้ อยากจีบ อยากทำความรู้จัก พยายามเข้าไปพูดคุยนิดหนึ่ง อันนี้ใน ในเรื่องของความรัก พยายามอยากหาของขวัญของกำนัลไปให้ อ่า อะไรแบบเนี้ย มีความอยากจะรู้จักคนคนนี้เพิ่ม เพิ่มขึ้น ก็เลยแบบหาเรื่องหาเรื่องไปคุยด้วยค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะช่วงปลายสัปดาห์ นะ แต่ถ้าหากคนที่โสดเลย ไม่มีคู่แล้วไม่ได้สนใจกับเรื่องพวกนี้เลย มันจะได้มาเป็นมิตรภาพแทน เป็นมิตรภาพที่ค่อนข้างดี ได้เจอเพื่อนต่างเพศหรือเพศเดียวกันก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าจะเป็นมิตรภาพที่ค่อนข้างโอเคอยู่ ช่วยเหลือกันได้ต่อไปในอนาคตค่อนข้างดี เท่า เท่าที่ดูจากหน้าไพ่เนี่ย มัน มันมีแต่ได้กับได้ มันไม่มีเสียอะไร มันค่อนข้างโอเคพอสมควรเลยนะ นะ โอเคมากๆเลย แต่ถ้าหากใครที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้ถ้าเป็นผู้หญิง สามี หรือว่าคนในครอบครัวของคุณ หาเรื่องให้ให้เงินให้ทองหาเรื่องเปย์คุณอยู่พอสมควร หาเรื่องช่วยเหลือคุณอยู่พอสมควรนะ แม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าโอ้ยหนักหนาสาหัสมากเลย แต่ถ้าหากถึงเขาช่วยไม่ได้เป็นเรื่องเงินเขาก็จะให้กำลังใจคอย support พอสมควร เรียกว่าพยายามจะให้คุณสบายใจที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อะนะ จากหน้าไพ่อะค่อนข้างค่อนข้างดีในเรื่องความรักความรัก win win มากๆ เออ ความรักสวยมากสำหรับคนเกิดวันเสาร์ แต่แต่เรื่องอื่นโดยเฉพาะเรื่องการเงินเมื่อกี้รู้สึกเหนื่อยเนาะ แต่ไม่เป็นไร ท่าทางเนี่ยไพ่ที่ขึ้นว่าจะมีคนช่วยเหลืออาจจะมาจากเนี่ยความรักคนรักของคุณหรือเปล่า พยายามช่วยอยู่เท่าที่ได้ อ่ะโอเค ผ่านเรื่องความรักนะ ความรักดีไม่ต้องอธิบายอะไรกันเยอะ อ่ะเรามาดูเรื่องสุขภาพกันดีกว่า <coughs> สุขภาพ เป็นไง โอ้ เอ้ยอะไรเนี่ย <laughs> คือบอกเลยว่าสุขภาพช่วงนี้สี่ดาบขึ้น ให้ระวัง ระวังเหน็บชา จะบอกว่าของมีคมมันไม่ค่อยเท่าไหร่ สี่ดาบนี้จะเกี่ยวกับเหน็บชา เส้นประสาทปลายประสาท เออ อะไรแบบเนี้ย มันชา มันรู้สึกเหมือนโดนจี้ จี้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  เออ บางคนจะเป็น ให้ให้ระวังโรคเหน็บชา ถ้าหากใครที่เป็นโรคประจำตัวอย่างนี้อยู่แล้ว ให้ระวังหนักเพิ่มเข้าไปอีก เออ ช่วงต้นสัปดาห์ไม่ค่อยโอเค เหน็บชาจะมา มันไม่คล่องแคล่ว มันไม่คล่องตัว ยิ่งถ้าหากใคร มันเกี่ยวข้องกับพวกเส้นประสาทค่อนข้างเยอะนะ จะมีปัญหาชัก ชักกระตุก เส้นกระตุก เส้นอะไรอย่างเงี้ย ให้ระวังมือไม้ขาเขอสั่น อ่อนแรงด้วย เออ ให้ระวังนิดนึง กลางสัปดาห์เนี่ยดีขึ้น แต่อาการก็ยังพอมีอยู่ ยังต้องระวังอยู่ ในเรื่องไอ้พวกเหน็บชาทั้งหลายทั้งแหล่ หรือแบบรู้สึกมันจี๊ดจี๊ดที่ปลายประสาท แบบเป็นจี๊ดจี๊ดเจ็บเจ็บใน ในกล้ามเนื้อในข้างในในร่างของเราเนี่ย มันเจ็บเจ็บจี๊ดจี๊ดที่ปลายประสาทอะไรเงี้ย มันคุณจะรู้สึกได้แหละ ปลายนิ้วมือนิ้วเท้าหรือตามแขนตามขา รู้สึกเหมือนอะไรมันจิ้มจิ้มจี้จี้จี๊ดจี๊ด รู้สึกไม่สบายรำคาญ อาการจะเยอะต้นสัปดาห์กลางสัปดาห์ดีขึ้น ปลายสัปดาห์นี่เริ่มหาย อาการเริ่มดี เออ น่าจะได้รับการรักษาถูกวิธี หรือคุณดูแลตัวเองได้ถูกวิธีเพิ่มขึ้น อาการพวกนี้มันก็เลยหายไป อ่ะแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะ พอหนึ่งไม้เท้านี้ขึ้นมาแล้ว แล้วถ้าหากมันมีอาการคุณเป็นอาการเหน็บชาอะไรเงี้ย หาพวกแคลเซียม แมกนีเซียม วิตามิน บี วิตามินดีพวกเนี้ยมาทานเสริมนิดนึงนะ พวกแคลเซียมแมกนีเซียมต้องกินคู่กับวิตามินดีนะ ดีสามนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้เขามีขายกันเยอะแยะแหละ ลอง ลองไปหากินดู มันจะช่วยอาการพวกนี้ได้ดี อืม อันนี้พอเห็นหนึ่งไม้เท้าขึ้นมาแนะนำ ก็เลยแบบ ถ้าดูแลรักษาเกี่ยวกับแคลเซียมพวกกระดงกระดูกพวกกับพวกเนี้ย แล้วมันจะเชื่อมโยงกันไปถึงยังไงก็ไม่ทราบ แต่เห็นหน้าไพ่แล้วเหมือนกับมันจะต้องแนะนำให้ทานอะไรแบบเนี้ย ให้ที่มันเสริมขึ้นมา แล้วมันจะดีเรื่องสุขภาพ อืม โอเค เรียบร้อย หรืออีกวิธีหนึ่งนะหากคุณว่าง มีเวลาช่วงเช้าออกไปยืดเส้นยืดสายตากแดด กายบริหารแดดอ่อนๆ เพราะไพ่ก็เกี่ยวกับแดด เกี่ยวกับแสงอาทิตย์เข้ามา แล้วก็มีเกี่ยวกับพวกกระดูก อะไรที่เสริมกระดูกก็ต้องเป็นพวกแคลเซียม แล้วพอถ้าหากได้แคลเซียมแมกนีเซียม มันน่าจะช่วยไปถึงพวกระบบประสาท พวกอะไรพวกนี้ด้วยอะไรเงี้ย มันน่าจะเชื่อมโยงกันในร่างกายพอสมควร ไพ่ถึงขึ้นมา อ่ะโอเค เรียบร้อย อันนี้เรื่องสุขภาพผ่านเนาะ รู้วิธี รู้วิธีป้องกันแก้ไขจากหน้าไพ่ <laughs> เออ ลองดูแล้วกัน ไม่เสียหายหรอก กินแล้วไงก็ไม่เป็นอันตรายแน่นอน มันเป็นอาหารเสริม อ่ะ โอเค ต่อไป สุขภาพแล้วเราไปดูโชคลาภกัน ขอสับใหม่อีกสักหนึ่งที รู้สึกเปิดไปหลายใบเหลือเกิน ไพ่จะหมดสำรับ โอเค โชคลาภจะมีไหมคนเกิดวันเสาร์ โชคลาภค่ะ มาค่ะ ขอให้โชคลาภมาค่ะ มา โอ้ย ใบเดิมขึ้น อ่ะ โชคลาภถ้าหากใครคิดจะเสี่ยงดวงช่วงต้นสัปดาห์นี้พับไปเลยนะ ช่างเถอะ มัน The Tower ผู้ทำลายขึ้นขนาดนี้เห็นหน้าไพ่ก็รู้แล้วอย่าไปเสี่ยงอะไรเลย ช่วงต้นสัปดาห์ไม่ดี ไม่ผ่าน ไม่โอเค ช่วงกลางสัปดาห์ The Magician ผู้พร้อมสับขึ้นเนี่ยพอได้ แต่มันจะได้คุ้มเสียหรือเปล่า มันมีการชั่งน้ำหนักกันอยู่ จะว่าไปน่ะ บางทีโชคลาภจะได้ เขาก็ดูนะ น้ำหนักบุญกับบาปของคุณอันไหนเยอะกว่ากัน แล้วพอมันเทียบแล้วมันควรจะได้หรือเปล่า บางทีกรรมวิบากเขาก็จัดสรร หรือธรรมชาติเขาก็จัดสรรให้มันถูก ให้มันเหมาะควรกับที่คุณควรจะได้อะ เออ ถ้าหากความดีน้ำหนักเยอะกว่าคุณก็จะได้ อาจจะได้เยอะหน่อย แต่ถ้าหากความไม่ดีบาปที่สร้างมามันเยอะ เอาก็อดไปไม่ได้นะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบ ตรวจทุกสิ่งทุกอย่าง อยาก อยากได้โชคได้ลาภ เขาก็ดูก่อนว่าคุณควรได้หรือเปล่าข้างบนน่ะ เออ เขาก็ดูก่อน ช่วงกลางสัปดาห์เป็นช่วงตรวจสอบ พอช่วงปลายสัปดาห์ เออ ท่าทางน่าจะได้อยู่ แต่จะได้รูปแบบไหนไม่รู้ แต่ได้โชคได้ลาภแน่นอนช่วงปลายสัปดาห์ อาจจะมาจากเรื่องงานหรือเปล่าไม่รู้ หรือเรื่องอะไรไม่แน่ใจ ไพ่ไม่บอก แต่ถ้าหากขึ้นไม้เท้าอย่างนี้ น่าจะมาจากเรื่องงาน ไม่เรื่องงานก็เรื่องสุขภาพ เพราะเมื่อกี้ก็ไพ่สุขภาพก็มีใบนี้ขึ้นมา ไม่งานก็สุขภาพนะ มันจะได้โชคทาง ทางนั้นมากกว่า จะไม่ได้มาเป็นเงินเป็นทองเป็นอะไรหรอก หรือถ้าหากบางคนได้เป็นเงินเป็นทอง คุณก็อาจจะต้องเอาเงินเอาทองนั้นน่ะ ไปเสริมเรื่องสุขภาพของคุณ หรือไปเสริมเรื่องงานของคุณ ก็ถือเป็นโชคลาภเหมือนกันนะ เออ แบบนั้นก็ถือเป็นโชคลาภ ทำให้ทุกอย่างมันแบบ มันโฟลว์มากขึ้นอะไรแบบเนี้ย ก็ถือว่าเป็นโชคลาภเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอดทน อดทนให้ถึงปลายสัปดาห์ก่อนค่อยว่ากันเรื่องโชคลาภนะ โอเค อยากเสี่ยงดวงก็เสี่ยงได้ลองได้นิดๆหน่อยๆ ช่วงปลายสัปดาห์ ถ้าหากเรื่องโชคลาภ ถ้าหากบางคนมีสิทธิ์จะได้ก็อาจจะได้มาก็ได้ แต่เท่าที่ดูบางคนน่าจะได้เป็นมาจากงาน หรือบางทีได้มาเป็นคำแนะนำเป็นของขวัญของกำนัลของอะไรที่แบบ มาดูแลมาเสริมในชีวิตมากกว่า ไม่ได้มาเป็นเงินแบบจะๆ อ่ะโอเค เรียบร้อยแล้วจ้า สำหรับ สำหรับคนเกิดวันเสาร์นะ ชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ได้เลย หรืออยากจะติชมอะไรได้หมด แล้วก็ต้องขอบคุณมากๆทุกคอมเมนต์ที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ อาจจะได้มีกำลังใจในการเปิดไพ่กันต่อไป แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามนะคะ บ๊ายบาย